ในปีที่ผ่านมาครับต้องบอกว่า Volvo นั้นเป็นแบรนด์ที่เติบโตมากที่สุดนะครับ นั่นเพราะว่าในปีก่อนหน้านั้นเขาได้ อานิสงส์จากรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Volvo XC40 Pure Electric นะครับที่เข้ามาขายในไทยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว Volvo มีรถยนต์ประเภท PHEV หรือ Plug-in Hybrid ที่ถือว่าเป็นเมนหลักของค่าย และหลายรุ่นน่าสนใจมากๆครับ โดยในปีนี้นะครับทาง Volvo ได้จัดการอัปเกรด Volvo PHEV ทุกรุ่น ให้แรงกว่าเดิม เร้าใจกว่าเดิม ขับประหยัดกว่าเดิม ที่สำคัญราคาไม่เพิ่มครับ เรามาชมกันหนึ่งในนั้นครับ กับ Volvo XC60 PHEV ครับ เอาละครับในปีนี้นะครับสำหรับ Volvo XC60 PHEV นะครับก็ยังมี 3 รุ่นเหมือนเดิมนะครับ แต่รุ่นที่อยู่กับเราวันนี้เป็นรุ่น Inscription นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ถ้าพูดถึงแล้วก็เป็นรุ่นท็อปนะ แต่ว่า R Design จะเป็นรุ่นตกแต่งสไตล์สปอร์ตนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าตัวรถมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็ต้องบอกเลยว่าในภาพรวมนะถ้าดูก็คือเหมือน XC60 เดิมๆนะครับ อาจจะมีในเรื่องของกระจังหน้าที่ดูแล้วแบบดูทันสมัยขึ้น ดูมีโครเมียมมากขึ้น ดูมีการเล่นแถบดำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าทางรถยุโรปเนี่ยหลาย ๆ รุ่นนิยมทำกระจังที่มีแถบดำผสมกับโครเมียมนะครับ มันดูแบบหรูหราดูดีนะครับ ความเป็นโครเมียมก็จะเห็นว่าเยอะมากนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าโครเมียมเยอะบางทีมันก็ไม่ได้ดูสวยมาก แต่บางคนก็บอกว่าเออผมชอบโครเมียมเยอะก็แล้วแต่มุมมองละกันนะครับ ล้ออลลอยนะครับ อันนี้เป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ ซึ่งก็ เล่นรับกับกระจังหน้านะครับ ก็คือจะเป็นดำแล้วก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ ดูกึ่งกึ่งสปอร์ตกึ่งกึ่งหรูนะครับ ไม่ดู อะไรมากไปนะครับกำลังดียางนะครับ ให้ยาง Pirelli P0 นะครับ ซึ่งก็เป็นยางสปอร์ตเลยนะครับ ตรงนี้หลายคนชอบมากนะครับ จุดเด่นอีกอย่างนั้นก็คือแถบโครเมียมครับที่ซึ่งมีมาให้นะครับ ชิ้นนี้นะครับชายประตูทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมแต้มคำว่า recharge นั่นเอง ส่วนของท้ายรถครับก็จริงๆแล้วก็ ผมว่าอย่างหนึ่งก็คือคำว่า Volvo เนี่ยเขาเปลี่ยนลักษณะการวางอักษรใหม่นะครับ เป็นวางอักษรห่างตามสมัยนิยมนะครับ V O L V O นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ด้านล่างเป็นโครเมียมนะครับ อย่างนี้ประตูท้ายยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นอกนั้นผมว่าภายนอกไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปสักเท่าไหร่ละกัน รวมๆแล้วผมว่ามันเป็น XC60 ที่ดูสปอร์ตหรูมากขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมจากที่เคยขับมานั่นเองครับ เอาละครับในส่วนภายในห้องโดยสารของ Volvo XC60 นะครับรุ่นปีใหม่นี้ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ หลักๆเลยนะที่คุณเข้ามาแล้วจะรู้สึกได้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของจอกลางนะคือจอกลางตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นจอแบบ Google Assistant นะครับจะคล้ายๆกับของ XC40 รุ่นน้องนั่นเองครับแล้วก็จอเนี่ยมีขนาด 9 นิ้วนะครับ ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็เล็กนะ เพราะว่าดูดิแบบแค่นี้เองอะนึกออกว่าแล้วรถมันก็คันเบอร์แต่จอแบบมินิมอลมากนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าผมว่าค่อนข้างเล็กแต่ถามว่าการใช้งานอะไรเงี้ยก็ใช้งานได้ดีคือ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไป อย่างการดูแผนที่ ฟังก์ชันอื่นๆอะไรเนี้ยครับก็คือกำลังดีเลยนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมติดแล้วกันก็คือเรื่องของจอกลางเนี่ยเวลาคุณจะ setting อย่างเช่นโหมดการขับขี่เอยอะไรเอยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณต้องเข้ามาตรงฟันเฟืองเล็กๆทางมุมขวาล่างของจอนั่นเองนะครับซึ่งพอมันต้องมาตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้บางทีเวลาเราเซตเราอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกมากนะครับอย่างเช่น เข้ามาตรงนี้ปุ๊บต้องมาเข้า driving อีกนะครับก็แบบ มันค่อนข้างยิบไปหน่อยนะครับก็ทุกอย่างถูกนำมาไว้ในจอด้วยเช่นโหมดการขับขี่ทั้ง5โหมดนะครับ โหมดการใช้แบตเตอรี่นะครับหรือจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยเองนะครับซึ่งจริงๆอ่ะเดิมทีถ้าเราจำได้นะครับคือ Volvo เนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะไอคอนบนจอเลยเป็นเหมือนปุ่มบนจอแต่ตอนนี้มันเป็นเหมือนเมนูนะครับเป็นเมนูเป็น sub menu ซึ่งการใช้งานก็คือจะต้องใช้การรูดเปิดรูดปิดนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็ผมว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ส่วนตัวผมก็ติดก็คือเรื่องของ ตรงนี้นะครับคอนโซลกลางเนี่ยจริงๆดูแล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมแต่พอคุณรูดลงมาเนี่ยปุ๊บนะครับคุณจะพบว่ามันมีที่ชาร์จไร้สายนะครับปัญหาคือ ไอ้ตัวแท็บหรือ pad ที่ชาร์จไร้สายเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับซึ่งพอมันสั้นปุ๊บเนี่ยปัญหาคืออย่างผมมาใช้ iPhone 12 Pro Max นะครับอาจจะเก่านิดนึงแต่ไม่เป็นไรมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเวลาเราวางเนี่ยนะครับ เราจะค้นพบว่า มันเกินตัว pad ตัวนี้นะครับทำให้มันเราก็รู้สึกกังวลเอ๊ะยังไงแต่ว่ามันไม่ได้ลื่นไปไหนหรอกเพราะว่ามันมีการลื่นอยู่ในตัวนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันออกแบบตรงนี้แปลกๆใช่ไหมครับ ตรงข้างบนเนี่ยนะครับที่มันมีที่จุดบุหรี่หรือช่อง 12 โวลต์เดิมเนี่ยนะครับมันก็ใช้งานอะไรไม่ได้เลยคือแทบจะเป็นที่ใส่เหรียญอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ปิดไม้แบบนี้แค่นั้นเองช่องวางแก้วน้ำนะครับดังนั้นอ่ะผมเลยมองว่านะครับในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของคอนโซลกลางตรงเนี้ยไม่ค่อย work อันนี้ส่วนตัวเลยนะครับลดราคาหลายล้านแต่ว่าดีไซน์ตรงนี้มันแปลกๆชอบกลชอบกลยังไงแต่ว่าในส่วนของฟังก์ชันอย่างคันเกียร์นะครับหัวเกียร์แบบ Oliford ปุ่มสตาร์ทปุ่ม เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮเนี่ยอันนี้โอเคนะครับแต่ว่าตรงช่องตรงเนี้ยน่าจะปรับปรุงครับ ในส่วนของพื้นที่โดยสารตอนหลังนะครับก็ต้องบอกเลยว่า XC60 นะครับไม่ได้มีพื้นที่เยอะมากนะแม้ว่าขนาดตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในส่วนของมิติตัวถังรถเนี่ยจะไปเสียกับข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะครับนั่นทำให้นะครับพอเรามาดูเรื่องของพื้นที่การโดยสารตอนหลังจริงๆเนี่ยไม่ได้เยอะมากอย่างตอนนี้เนี่ยผมติดนะครับในเรื่องของคาร์ซีทไว้นะครับสำหรับ baby เนี่ยจะสังเกตว่านี่นะแบบ เกือบติดข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็อย่างสมมุติเวลาเราหัน นะครับหันคาร์ซีทเนี้ย เนี่ยนี่คือไม่สามารถหันได้เห็นไหม นะครับนี่คือท่านั่งที่ผมนั่งไว้นะครับมันไม่สามารถหันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็พอเรามานั่งจริงๆเนี่ยนะครับจะพบว่าหลังค่อนข้างชันนะครับ แล้วก็ท่านั่งเนี่ยถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ แต่ว่าสบายไหมไม่ได้ถึงกับสบายนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นส่วนนั่นก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ XC60 เนี่ยอาจต้องพิจารณานิดนึงนะครับ แต่ว่า แน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่ได้เดินทางโดยมีผู้โดยสารตอนหลังเยอะหรือมีผู้โดยสารตอนหลังเป็นเด็กเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ เรื่องการขับขี่ดีกว่าครับ จริงๆต้องบอกเลยว่า Volvo XC60 PHEV หรือ Recharge เนี่ยนะครับเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยนะที่ผมประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองขับนะครับในปี 2018 นะครับ จริงๆ รถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า mainly หรือว่าหลักใจความสำคัญของเขาก็ยังเหมือนเดิมก็คือ เป็นรถเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบพร้อม Supercharge นะครับ และก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นั่นทำให้พละกำลังขับของรถรุ่นนี้นั้น เรียกว่าว้าวมากนะครับ เวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะมีกำลังอยู่ประมาณ 390 แรงม้านะครับ ซึ่งก็เยอะอยู่พอตัวนะ ถ้าเทียบกับคลาสเดียวกันอย่างค่ายเยอรมันอะไรเงี้ย คือถ้าคุณจะเอากำลังขนาดเนี้ย อาจจะต้องซื้อแบบรหัส M รหัสแบบ AMG อะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าคันนี้นะครับเวอร์ชัน2022 เนี่ยมีการปรับปรุงนะครับ ในส่วนของพละกำลังขับอีกนะครับ เขาบอกว่า 390 แรงม้ามันดู plain ๆไป งั้นตอนนี้พี่เอาไปเลยครับ 460 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 709 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ คือพละกำลังขนาดนี้นี่มันรถสปอร์ตดีๆเลยนะ ถ้าจะพูดถึงกันตรงๆนะครับ เพราะว่า มัน 400 แรงม้า เกือบ 500 แรงม้าเนี่ย ในราคาประมาณนี้เนี่ย หาตัวจับได้ยาก บอกเลยว่ายากมากนะครับ เดิมว่าโอเคแล้วนะ ตัวนี้ยิ่งโอเคกว่านะครับ แต่ว่าการปรับปรุงในเรื่องของ กำลังขับเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างเดียวนะที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเขายังมีการปรับปรุงในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ คือในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยมันจะเป็น 10.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ เวอร์ชันต่อมาเนี่ยมันจะประมาณ 11 เกือบ 12 กิโลวัตต์อาวนะครับ แต่เวอร์ชันนี้เป็นการขยับครั้งใหญ่ครับ ก็คือให้แบตเตอรี่ขนาด 18.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่ง แบตเตอรี่ขนาดนี้เนี่ยตามการเคลมของ Volvo เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 88 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จนะครับ เวลาเราชาร์จเต็มปุ๊บนะครับ หน้าปัดนะครับจะโชว์ระยะทางที่ใช้งานได้จริงของแบตเตอรี่นะอยู่ที่ 74 หรือ 75 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นระยะที่ไม่ได้ขี้เหร่ละผมก็พูดตรงๆเลยคือเป็นระยะที่โอเค อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้ รถจะเข้าสู่โหมดไฮบริดนั่นเองนะครับ ซึ่งการเป็นโหมดไฮบริดของเขาเนี่ยนะครับด้วยแบตเตอรี่ที่ใหญ่เนี่ยมันก็เลยมีความสามารถมากขึ้นนะครับ ถามว่ามันทำได้ยังไงนะครับ มันทำได้ด้วยนี่ครับเขาเรียกว่า battery buffer นะครับ battery buffer เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถไฮบริดนะครับหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับทางค่ายรถยนต์เนี่ยเขาจะไม่เซตแบตเตอรี่เวลา 0%ปุ๊บแล้วหมดแล้วหมดเกลี้ยงไปเลยนะครับเพราะว่าปัญหาคือเวลาเราจะชาร์จครั้งต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีตัวกระตุ้นนะครับเหมือนคุณนึกถึงแบต 12 โวลต์ที่คุณใช้ในรถปกตินะครับที่พอเวลาแบตมันหมดปุ๊บมันสตาร์ทไม่ติดเลยมันต้องเอาไปยกแบตออกไปชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบตเตอรี่แบบพวกไฮบริดเนี่ยเขาสามารถเซตได้ว่าถ้ามัน 0%เนี่ยคือสักกี่กิโลวัตต์สมมุติว่า 18.8 นะครับอันนี้อาจจะเซตไว้ที่ 14.8 นะครับคือ 0%คือทั้งหมด 14.8 คือ 0% แต่จริงๆมันมีอีกสักประมาณ 3 หรือ 4 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งนั่นแหละคือจุดที่ระบบไฮบริดนะครับของ Volvo ได้นำพลังตรงนี้มาใช้นั่นเองนะครับแต่ว่าพอมันเป็นไฮบริดเนี่ยสิ่งที่เราเจอก็คือ มันจะใช้ได้ในความเร็วต่ำแต่ตอนนี้เดิมทีเนี่ยมันใช้ในความเร็วต่ำมากๆนะครับเช่น0ถึง60 กิโลเมตรอันนี้จะใช้ในไฮบริดโหมดใช้โหมดไฟฟ้าแต่ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยจากการขับมา 2-3 วันเนี่ยนะครับจะพบว่า โหมดเนี่ยนะครับไฮบริดเนี่ยจะสามารถใช้โหมดไฟฟ้าเนี่ยได้ถึงประมาณสัก 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับก็ เรียกว่าเป็นความเร็วที่ทุกคนใช้ในเมืองนะครับครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันประหยัดขึ้นแล้วหลายคนคงสงสัยใช่ไหมว่ามันประหยัดเท่าไหร่ผมมีโอกาสขับในไฮบริดโหมดมาก่อนนะครับก็จะเจอสภาพฝนตกรถติดโอ้โหแบบมหากาพย์มากนะครับแต่ว่าคุณเชื่อไหม รถราคา 3 ล้านและกำลัง 460 แรงม้าคันนี้นะครับขับในเมืองด้วย PHEV โหมดนะครับหรือโหมดไฮบริดเนี่ยนะครับ โดยใช้ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ทั้งมอเตอร์นะในการทำงานร่วมกันแล้วก็แบ่งแยกกันการทำงานบ้างบางจังหวะนะครับ ผลที่ได้ก็คือ อัตราประหยัดอยู่ที่ 38.56 กิโลเมตรต่อลิตรถ้าคุณใช้ไฮบริดโหมดนะคือเราต้องบอกก่อนว่าทำไมเราต้องพูดเรื่องไฮบริดโหมดเพราะว่า คือบางทีเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยขึ้นมาแล้วไม่ได้กดโหมด pure นะครับหรือ โหมดที่สำหรับใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับอาจจะลืมหรืออาจจะอะไรอย่างนี้นะครับก็มันก็จะใช้เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าผสมกันถ้าคุณลืมแบบนี้มันก็ยังประหยัดอยู่นะครับประหยัดอยู่ที่ 38.56 กิโลเมตรต่อลิตรอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็นับว่าประหยัดมากๆเลยล่ะนะครับเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ประหยัดมากๆสำหรับผมเลยนะคือถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่คุณเห็นครับอัตราประหยัดที่เราทำได้นั้นก็คือเกิดจากการชาร์จไฟด้วยนะครับแล้วก็ร่วมกับการทำงานของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ คือจริงๆรถยนต์แบบ plug-in hybrid เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าคุณต้องหมั่นชาร์จนะครับมันถึงจะประหยัดนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะซื้อรถแบบนี้ไปแล้วอาจจะลืมชาร์จหรือไม่ได้ชาร์จนะครับรถมันก็จะไม่ประหยัดนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายใช้ในเมืองผมขอย้ำนะรถ PHEV นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะไม่เฉพาะ Volvo นะควรชาร์จนะครับเพราะว่าระบบเขาอ่ะจะดึงไฟฟ้าเนี่ยไปใช้ร่วมกับเครื่องยนต์นั่นเองครับ แต่พูดถึงในเมืองไปแล้วครับ ทีนี้แล้วการขับขี่เดินทางล่ะเป็นยังไง คือจริงๆเราต้องบอกเลยว่ารถ Volvo XC60 เนี่ยผมก็ขับทางไกลมาแล้วรอบหนึ่งนะ ก็คือตอนนั้นไปเชียงคานนะครับ เป็นเวอร์ชัน2018 ก็เรื่องการเดินทางเนี่ยก็ค่อนข้างสบายหายห่วงนะครับ จะติดก็อย่างที่ผมบอกไปตอนที่รีวิวภายในนะครับ ว่าพื้นที่การโดยสารตอนหลังเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างคับแคบนะครับขนาดประมาณ4เมตร7เนี่ยกับพื้นที่โดยสารตอนหลังที่มีมาให้เพียงเท่านี้ ค่อนข้างจะแคบไปหน่อยนะครับ แต่ก็แล้วแต่มุมมองนะสำหรับผมผมมองว่ามันค่อนข้างเล็กไปนะครับ คือด้านหน้านั่งสบายด้านหลังเนี่ยไม่ได้สบายมากนะครับ คืออย่างที่บอก ลูกเด็กเล็กแดงอาจจะพอได้นะครับ วัยรุ่นพอไหวนะครับ แต่ว่าถ้าคนสูงมากๆเป็นผู้ใหญ่ไซส์เต็มไซส์หมีนั่งกัน4คนนี่ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดได้นะครับ อ่ะแต่ว่าแล้วเรื่องการขับขี่คือเรื่องการขับขี่เนี่ยผมต้องบอกว่า เดิมทีเนี่ยมันก็เป็นรถที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพละกำลัง 390 แรงม้าหรือเกือบ 400 ม้านะเวลาที่มันออกมาแรกๆเนี่ยกับแรงบิดที่เขาให้มาในช่วงนั้นเนี่ยคือเร่งแซงสบายมากไม่ต้องกังวลหายห่วงมั่นใจครับ พอคราวนี้ปรับเป็น 460 แรงม้าก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยนะครับตอบสนองได้ดีขึ้น คือกดเนี่ยกดปุ๊บ แวบเดียวอ่ะคือคุณเร่งหนีได้สบายมากๆเลย อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ดีเลยของเจ้า ระบบขับเคลื่อนของ Volvo รุ่นนี้นะครับ ซึ่ง 460 แรงม้า แต่เอาจริงๆเลยเวลาคุณขับทางไกลจริงๆอ่ะ ถ้าคุณแบบไม่ได้ซิ่งแบบรีบมากๆเนี่ยนะครับ คุณคงไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพมันเต็มๆสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากที่ผมทดสอบอัตราเร่งนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ อัตราเร่งเนี่ย0ถึง100เนี่ยนะครับอยู่เพียง 5 วินะครับ แล้วใน 12 วิเนี่ยคุณถึง 160 นะครับ เราต้องบอกตรงๆว่าเราเสียดายอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่ารถคันนี้ได้ถูกล็อก 180 ไว้แล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้นะครับรถเวอร์ชัน 2022 นั้น ถ้าเทียบกับรถเวอร์ชัน 2018 ที่มีแรงม้าน้อยกว่านั้น 2018 อาจจะถูกใจหลายคนมากกว่าที่ชอบความเร็วความแรงนะครับ เพราะว่าคุณสามารถไปได้ถึง 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ เรียกว่า 400-500 เมตรก็สุด top speed ของเขาแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่ามันก็ทดแทนกันด้วยการเร่งเร็วของมันนะครับคือพูดตรงๆเลยว่า top speed ขนาดนี้รถอะไรก็ทำได้นะครับ จริงๆแล้วรถ Executive Car เนี่ยเราต้องพูดตรงๆว่า top speed เนี่ยควรจะสักอย่างน้อยสุดก็คือ 190 195 หรือ 200 นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วที่เขาล็อกไว้ 180 เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันเป็นนโยบายของ Volvo ทั่วโลกเลยนะ คือเขาต้องการลดการสูญเสียนะครับในรถยนต์ Volvo นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยมั่นใจว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรมาเนี่ย ที่ความเร็วสูงอย่าง 180 เนี่ยก็ยังสามารถเอาอยู่มั่นใจและตอบสนองได้ครับ ดังนั้นเขาก็เลยล็อกความเร็วไว้นะครับ แต่ว่าก็บอกอย่างที่บอกครับ สายซิ่งสายชอบความเร็ว เห็นตัวเลขแรงม้าแรงบิดแล้ว มันน่าซื้อเหลือเกิน แต่พอพูด top speed ไปปุ๊บแต่เขาบอกโอ้โอเค งั้น bye bye นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราพบเห็นละกันนะครับ จากที่เราขับทดสอบนะ เราพบว่าอัตราประหยัดนะครับ นอกเมืองอยู่ที่ 17.22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งโอเคเลยนะ คือรถใหญ่ขนาดนี้นะครับ น้ำหนักขนาดนี้ แรงม้าขนาดนี้ แรงบิดขนาดนี้ ขับทั่วๆไป 100ถึง120 ได้อัตราประหยัดอยู่ที่ 17.22 กิโลเมตรต่อลิตร นี่ก็ ใช้คำพูดว่าพอๆกับ เก๋ง compact ทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าคุณได้รถแรงกว่าหรูกว่าดูดีกว่านะครับ ขับไปไหนใครก็ยำเกรง ขับต่างจังหวัดก็มั่นใจนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราพูดตรงๆว่าถ้าเกิดคุณเผลอไปกด power mode นะครับ หรือโหมดซิ่ง โหมดที่แบบใช้พลังเต็มๆ เน้นเครื่องยนต์เป็นหลักเนี่ย อันนี้อัตราประหยัดจะไม่ใช่ตามนี้นะ เพราะว่าอันนี้เรา test ใน hybrid mode นะครับจากที่ขับมาหลายๆวันเนี่ย ผมรู้สึกว่าพอขับด้วยความเร็วประมาณนึงเนี่ยจุดที่ต้องสังเกตก็คือเรื่องของช่วงล่างหลังนะครับ คือเราต้องบอกก่อนว่าช่วงล่างหลังของคันนี้เนี่ย คือถ้าขับตรงๆอ่ะโอเคนะครับ ขับแบบวิ่งยาวๆเร็วๆโอเคนะ แต่ว่าพอเราจะต้องแบบเป็นจังหวะแบบ lane change ไวๆนะครับ หรือเปลี่ยนเลนไวๆอาจจะต้องโยก หรืออาจจะมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันยังไม่เหมาะนะครับ มันจะมีอาการยวบนิดนึงนะครับ ซึ่งก็อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาพยายามตั้งใจแล้วแหละ ที่จะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแลกกัน ผมขอพูดตรงๆแล้วกันว่าที่ผมเจอก็คือถ้าขับเร็วๆ แล้วโยกไวๆ มันจะมีอาการย้วยนิดนึงนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์พอรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าช่วงล่างมัน firm กว่านี้เวลาคุณขับไวๆนะครับ แต่คิดว่าทั้งหมดนั้นสร้างมาเพื่อให้คนหลังนั่งสบายมากขึ้นนั่นเองครับ
เอาละครับในภาพรวมของเจ้า Volvo XC60 inscription คันนี้นะครับต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั้น ก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็มีบางจุดที่ดีและบางจุดที่ไม่ดีนะครับ เรื่องที่ดีก่อนนะครับ เรื่องที่ดีก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ขนาด 18.8 กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับ ขับจริงๆ ใช้งานจริงๆเนี่ยได้ถึงประมาณ 74 กิโลเมตรนะครับ อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับ การจราจรที่คุณใช้นะครับ รวมถึงความเร็วที่คุณใช้นะครับ แต่ถ้าในเมืองเนี่ยจะได้ราวๆเนี่ยประมาณ 60-70 ซึ่งถือว่าเพียงพอมากครับ อย่างผมขับจากที่บ้านเนาะ ซึ่งอยู่คลองหลวงนะครับ ไปกลางเมืองเนี่ยก็เรียกว่าเหลือเฟือมากนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะดีกว่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณหัดลองใช้โหมด Hold and Charge ร่วมด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยโหมด Hold and Charge เคยมีในตัวแรกตัว 2018 ครับ แล้วก็ตัดไปในตัว 2020 นะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมา ซึ่งผมว่าการกลับมาของมันเนี่ยทำได้ดี แล้วก็การที่รถมีแบตใหญ่เนี่ยทำให้ประหยัดขึ้นมากๆนะครับ อย่างเช่น ในโหมดไฮบริดผมขับในเมืองนะครับ โดยผสมกับ ระบบไฟฟ้าเนี่ยได้ถึงประมาณสัก 38 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นไฟฟ้า เครื่องยนต์จะมาทำแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ เช่นคุณต้องการอัตราเร่งมากๆ บีไฟแดงอะไรอย่างนี้ นั่นแหละครับ คือ เครื่องยนต์จะมาทำงานนะครับ ในส่วนที่ไม่ดีกันบ้างนะครับ ในส่วนที่ไม่ดีจริง ๆ ก็ไม่ใช่ไม่ดีเนาะแต่เรียกว่าในส่วนที่ผมขอติติงละกันนะครับ อย่างแรกนะที่เห็นเลยก็คือเรื่องของจอนะครับภายในที่เล็กนะครับ แล้วก็เรารู้สึกได้เลยว่ามันมาจาก XC40 นะครับ คือลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ notice เท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเออก็ ดีนี่จอทันสมัยขึ้นอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าพอเราเนี่ยในฐานะที่เป็นนักทดสอบรถนะครับเคยขับรถหลายคันหนึ่งในนั้นก็คือ XC40 EV นั่นเองครับ เราจะรู้ทันทีว่าจอเนี่ยมาจาก XC40 นะครับ แต่ว่าโอเคในเรื่องของฟังก์ชันตัวจออะไรเงี้ยอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่า EV เนี่ยมันจะมีเรื่องของสถานีชาร์จ การคำนวณระยะทางการคำนวณระยะแบตอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคันเนี้ยจะไม่มีซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า มันเป็นจอที่ดีไหมมันเป็นจอที่ดีนะครับ แต่ขนาดมันค่อนข้างเล็กไปหน่อย ติดเข้าห้างเล็กไปหน่อยกับเมนูต่างๆ ที่เข้าไปใช้ยากนะครับ ถ้าเทียบกับจอเดิมที่เป็น button ใหญ่ๆ ในสไตล์ของ Volvo เขาเองเนี่ยนะครับในอย่างของ Volvo Sensus เนี่ยอันนั้นผมว่าใช้งานง่ายกว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Volvo น่าจะทำได้ดีกว่านี้นั่นคือเรื่องของที่ชาร์จไร้สาย ซึ่งมันเล็กนะครับมันเล็กจริงๆนะครับคือโทรศัพท์ทั่วไปอาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์อย่างที่เราใช้อย่างเช่นที่ผู้บริหารใช้เช่น Pro Max 12 13 Pro Max อะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันขนาดยังเล็กไปหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนการดีไซน์ยังไม่จบนะครับอันนี้ก็นิดนึงแล้วก็รวมถึงนะครับที่นั่งตอนหลังที่มันน่าจะสะดวกสบายได้มากกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันดูเหมือนอาจจะฟอร์สกับท่านั่งเยอะไปนิดนึงแล้วก็พื้นที่ในการโดยสารไม่ได้เยอะมากทั้งที่จริงๆคือรถก็มีขนาดใหญ่จะบอกว่า Volvo เนี่ยจะดูเป็นรถที่ หรูไม่สุด แต่ถ้าถามว่ามันขับดีไหมเรื่องพละกำลังหายห่วง เรื่องของช่วงล่างก็ดีไม่แพ้ใคร แต่เวลาเราพูดถึงภาษีสังคม เขาไม่สามารถสู้กับแบรนด์รถเยอรมันได้ในภาพของความเป็นรถ Luxury นั่นเองครับ เอาละครับ และนั่นก็คือ Volvo XC60 ครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ อย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วยังไงงวดหน้าเรากลับมาพบกันครับ